ทำไมผู้หญิงถึงปวดท้องประจำเดือน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพิเศษสำหรับคุณผู้หญิงหน่อย เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประจำเดือน หรือคุณผู้ชายบางท่านมีประจำเดือน คงไม่หรอกนะ และวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่คุณผู้หญิงพบกันบ่อยมากเลยล่ะครับ ว่าทำไมผู้หญิงเขาถึงปวดท้องประจำเดือนกัน จะเป็นยังไง ไปลุยกันเลย อาการปวดท้องประจำเดือนที่พบได้บ่อย โดยส่วนใหญ่แล้วอาการปวดท้องประจำเดือนหรือปวดท้องเมนเนี่ย มักเกิดก่อนที่ประจำเดือนจะมาประมาณ 1-2 วัน หรือจะปวดขณะที่มีประจำเดือนด้วย โดยอาการปวดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับ บางคนอาจจะมีอาการปวดแบบบิดๆ หรือปวดเป็นพักๆบริเวณท้องน้อย หรือบางคนอาจมีอาการปวดร้าวไปถึงหลัง และบริเวณต้นขา นอกจากนี้ อาจเกิดอาการอื่นๆได้ เช่น คลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ ถ่ายเหลว เป็นต้น สาเหตุของอาการปวดท้องประจำเดือน ปวดท้องประจำเดือนเกิดจากการบีบตัวของกล้ามเนื้อมดลูก เพื่อให้ร่างกายขับเนื้อเยื่อภายในมดลูกออกมาเป็นประจำเดือน แต่บางครั้งอาจมีการบีบตัวของกล้ามเนื้อที่รุนแรงมากกว่าปกติ จนอาจไปกดทับหลอดเลือดบริเวณใกล้เคียง จนทำให้ออกซิเจนไม่สามารถเข้าไปหล่อเลี้ยงได้ จึงทำให้เกิดอาการปวดเกร็ง และในช่วงที่ประจำเดือน ร่างกายจะมีการผลิตสารที่ชื่อว่าโพสตาแกลนดิน ที่เป็นสารกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมดลูกเกิดอาการบีบตัวมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ อาการปวดประจำเดือนยังอาจเกิดขึ้นจากปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะเพศสืบพันธุ์อื่นๆได้อีกด้วย เช่น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ภาวะนี้จะทำให้ปวดท้องมาก โดยจะมีอาการติดต่อกันนานกว่า 6 เดือน ซึ่งอาจส่งผลกระทบทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากได้อีกด้วย ถุงน้ำในรังไข่ เป็นความผิดปกติของระดับฮอร์โมน ทำให้เกิดถุงน้ำจำนวนมากในรังไข่ ผู้ป่วยจะมีประจำเดือนที่ผิดปกติ เช่น ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ประจำเดือนมานานกว่าปกติ เป็นต้น เนื้องอกมดลูก เป็นเนื้องอกที่เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อของมดลูก ซึ่งมักจะพบได้บ่อยในผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป อุ้งเชิงกรานอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในระบบอวัยวะสืบพันธุ์ โดยอาการหลักจะเป็นอาการปวดที่อุ้งเชิงกราน และยังส่งผลให้ผู้ป่วยปวดประจำเดือน ตกขาวมีกลิ่นเหม็นคาวด้วย ปากมดลูกตีบ ทำให้ขัดขวางการไหลเวียนของเลือด ทำให้ขัดขวางการไหลของเลือดประจำเดือน และเกิดแรงดันภายในมดลูกมาก ก่อให้เกิด อาการปวดท้องประจำเดือน และประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดประจำเดือนแบบไหนที่ต้องเข้าพบแพทย์ รับประทานยาแล้วแต่ยังไม่หายปวด อาการปวดประจำเดือนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆทุกเดือน อายุ 25 ปีขึ้นไป และรู้สึกปวดประจำเดือนอย่างรุนแรงเป็นครั้งแรก หรือปวดประจำเดือนพร้อมกับมีไข้ ประจำเดือนมามากกว่าปกติ โดยต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกชั่วโมง รู้สึกปวดท้องน้อย แม้ไม่มีประจำเดือน ตกขาวมีกลิ่น รู้สึกคันบริเวณปากช่องคลอด เลือดประจำเดือนมีสีแปลกไปจากปกติ มีปัญหาด้านการมีบุตร วิธีการบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน แบบไม่ต้องกินยา ออกกำลังกาย ผู้หญิงทุกคนสามารถออกกำลังกายได้ขณะมีประจำเดือน เช่น การเดินเร็วหรือเล่นโยคะในท่าง่ายๆ ซึ่งการออกกำลังกายจะช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้เป็นอย่างดี เน้นทานแมกนีเซียม เพราะมีส่วนช่วยในเรื่องลดอาการปวดเกร็งในช่องท้อง โดยอาหารที่เหมาะสำหรับช่วงมีประจำเดือน เช่น ผักโขม ตำลึง หรือกล้วยเป็นต้น นวดบริเวณท้องน้อย เป็นวิธีที่ช่วยกล้ามเนื้อบริเวณท้องให้ผ่อนคลายลง สามารถทำได้โดยการนวดวนเป็นวงกลมบริเวณท้องน้อย เป็นยังไงกันบ้างครับ ข้อมูลในวันนี้พอจะมีประโยชน์กันบ้างหรือเปล่า ทุกคนต้องสังเกตอาการตัวเองและลองทำตามคำแนะนำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ